สวัสดีครับวันนี้มาเซนไดนะครับเนื่องจากโชเฮมางานจัดการแข่งขันดอกไม้เราสองคนตามมาด้วย ก็มาเที่ยวนะครับวันนี้มาตลาดเช้าของเซนไดนะครับก็อยู่บริเวณหลังสถานีเซนไดครับเรามาดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างไปไหนก็เซนเซชอบที่จะไปดูตลาดนะครับตลาดมันจะเป็นที่บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของคนที่นั่นๆนะครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับไปกันครับ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นพวกผักป่าต่างๆนะคะรวมไปถึงหน่อไม้เนาะก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นผักนะคะทั่วไป ก็มีครบเลยโอ้สตรอเบอรี่น่ากินมาก
น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วมั้งเนาะ
ราคานะคะสองร้อยเจ็ดสิบเยนเออใช่
จะหมดฤดูแล้ว
ใช่ใช่ค่ะนี่ นะคะก็ตลาดนี้เนี่ยคือเขาเริ่มเปิดมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้องวิอัสพารากัสนะคะ นี่ผักผลไม้ต่างๆนะคะก็น่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็สดใหม่มากนะคะก็ถือว่าเป็นต้นครัวแห่งเซนไดเนาะ ก็ที่นี่นอกจากจะมีนักท่องเที่ยวมานะคะตัวชาวเมืองเองนะคะก็จะ มาเดินเช่นกันนะคะ และที่สำคัญนะ
ดันดัง
ที่นี่นะคะคือถึงชื่อว่าตลาดเช้านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เปิดทั้งวันเลยนะคะ อ่ามีร้านดอกไม้ด้วยนะ นี่นะคะเผื่อใครจะซื้อดอกไม้ไปไหว้บรรพบุรุษอะไรนะคะก็สามารถมา ซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นร้านดังเลยนะคะเป็นร้านของทอด นะ ก็เดี๋ยวโนกับคุณพ่อนะคะ ก็จะทานมื้อเช้านี่แหละที่นี่เลย
พอต่างชาติมาไม่ได้ก็ค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับ
อืม
เดินสบายหน่อย
<laughs> โหพ่อแอสพารากัสหนามากอ่ะ
อืม
ดูดีหนามาก ร้านขายผักส่วนใหญ่จะสัดส่วนจะเยอะกว่า ร้านอื่นๆเลยนะคะแล้วก็จำได้ว่าร้านสุดท้ายอ่ะ จะเป็นร้านขายผักที่แบบใหญ่มากๆระหว่างทางก็จะมีนะคะร้าน้ขายถั่ว
อ๋อเนี่ยเต้าหู
นะคะเม็ดถั่วต่างๆนะคะ ก็มี
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหม
ดูหัวไชเท้าสิฮะยัง
โอ้โห
หวานอร่อยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวซื้อไปต้มกระดูกหมูกัน
น่าได้ เนี่ยค่ะร้านผักร้านนี้ก็คือใหญ่ที่สุดในตลาดนี้แล้วนะคะ มีครบทุกอย่างจริงๆ นะคะแล้วก็ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักตามฤดูกาลนะคะก็จะหวานอร่อย
ทุกอย่างคัดไซส์มาขนาดพอดีกัน
อืม แล้วก็เนี่ยนะคะอย่างผักยูกินะเนาะมันก็จะเป็นผักประจำเมืองมิยากิเลย ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าใครกินเกี๊ยวซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เมืองเนี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใส่ผักยูกินะอันเนี้ยเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะโห ผู้คนมาช้อปปิ้งแต่เช้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนผลไม้เนาะ
แตงโมจิ๋ว
อืมแตงโม
จินตลาหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแตงโม
<laughs> เล็กนะ
แต่ตอนนี้แตงโมยังแพงอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นต้นฤดู
ใช่ใช่ ต้องรอให้แบบว่าประมาณสักเดือนเจ็ดนะคะแตงโมลูกใหญ่ด้วยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ก็ตลาดก็จะมีประมาณนี้แหละ
อืมแค่ถนนเดียว
อืม ใช่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตลาดปลาค่ะอยู่เป็นแบบอยู่ในตึกข้างๆ
เป็นส่วนของตลาดปลานะครับเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนยังใส่มาร์กอยู่นะครับ
อืม มีทั้ง
ของค่อนข้างสดนะครับ
ใช่มีทั้งปลาแห้งแล้วก็ปลาสดเนาะไข่ปลาทั้งหลายนะคะนี่
อืม
น่ากินมากนะคะไข่ปลา หลากหลายชนิดเลยนะคะ อืม
เนี่ยครับมีนักเบสบอล
เออ นี่นะคะก็ค่อนข้างคึกคืนนะต่อให้เป็นวันธรรมดาก็ตามนะคะอู้ ไข่หอยเม่นนะคะน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วก็นี้นะหอยโฮยะนะคะ คนโทโฮกุก็นิยมกินกันแต่ว่าวิธีทำกินแอบยากนิดนึงนะคะถ้าทำไม่เป็นก็มันจะเหม็นคาวนิดนึง
อันนี้เหมือนหอยแครงเลยแต่ตัวใหญ่มาก
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ปูขนพ่อปูขน
ไม่อันนี้
อ๋ออันนี้หอยแครงเหรอ ตัวใหญ่ไปปะ
<laughs>
อืมนะคะ
โอเค
ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากันค่ะ นี่นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็เห็นคนญี่ปุ่นชอบรีวิวกันนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับตู้อัตโนมัตินะคะสำหรับขายพวกไอ้นะของไอ้เนี่ยค่ะ ทะเลอะซีฟู้ด
อืม
นะเครื่องแรกในจังหวัดนี้อะไรแบบนี้นะคะ
ก็มีหูฉลามนะครับเมนไทโกะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็หอยโฮยะหอยต่างๆนะคะ
นะแล้วก็หอยต่างๆ
ก็สามารถซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะเราก็เข้ามาในตรอกนะ ซึ่งจะมีเป็นร้านกาแฟนะคะ ดูเก๋ๆไปอีกกับมีร้านขนมปังนะคะ อยู่ข้างๆกันเนาะ
ร้านส่วนใหญ่ แต่งด้วยดอกไม้แห้ง
อืม
เพราะมันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ
ใช่
ก็วันนี้นะครับมาจบกาแฟที่ร้านนี้นะครับแล้วก็สั่งขนมปัง
อืม นะคะ ร้านข้างๆสามารถ
ร้านข้างๆไปทานได้นะครับเนื้อแป้ง
ใช่ค่ะ
เหนียวอร่อยมากนะครับ โอเค
กาแฟก็หอมของเรานะอืม
กาแฟ พอดีเป็นคนไม่กินกาแฟเปรี้ยวนะครับทางร้านก็แนะนำ
เป็นไมไมเมน
ของกัวเตมาลาให้นะครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
โอเคครับจบทริปตลาดแต่เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปเดินเล่นที่อื่นนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ